ข้อ เก้า สมัยที่ เจ็ดสิบสี่ การที่บริษัทซิงไลน์จำกัด ผู้ขนส่ง เปลี่ยนไปใช้เรือซิงสี่สิบหก ที่ใช้เส้นทางอ้อม จนมีผลให้ต้องใช้เวลาเดินทางถึงท่าเรือแหลมฉบัง ช้ากว่าที่ควรจะเป็นถึงสองสัปดาห์ เป็นการดำเนินการขนส่งผิดไปจากข้อตกลงกับผู้ส่งโดยไม่มีเหตุอันจำเป็น และแม้ไม่ปรากฏว่าผู้ส่งแจ้งแก่ผู้ขนส่งว่าสินค้าอาจเสียหายได้ง่าย แต่ผู้ขนส่งก็ทราบอยู่แล้วว่าสินค้าเป็นเนื้อมะพร้าวอบแห้ง ทั้งผู้ส่งเลือกจองระวางเรือที่ใช้เส้นทางตรงและใช้เวลาสั้นในช่วงจากประเทศสิงคโปร์มายังท่าเรือแหลมฉบัง การเปลี่ยนเรือไปใช้เส้นทางเดินเรืออ้อมและใช้เวลายาวนานกว่ามากโดยปราศจากเหตุผล ถือเป็นเรื่องผิดปกติวิสัยของผู้ประกอบการขนส่ง เมื่อความล่าช้าเป็นต้นเหตุให้มีราขึ้นสินค้าเสียหายในระหว่างสินค้าอยู่ในความดูแล บริษัทซิงไลน์จำกัด จึงต้องรับผิดในความเสียหายของสินค้าต่อบริษัทโคโคไทยจำกัด ผู้รับตราส่งตามพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเล พอศอสองห้าสามสี่ มาตรา ยี่สิบหก และมาตรา สามสิบเก้า ไม่ใช่ต้องรับผิดเพียงเพราะการส่งมอบล่าช้า ความรับผิดของบริษัทซิงไลน์จำกัด ไม่เพียงเฉพาะมูลค่าสินค้าที่เสียหาย แต่รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ผู้รับตราส่งได้รับผลจากความเสียหายของสินค้าด้วย อันได้แก่ ค่าภาษีศุลกากร ค่าใช้จ่ายในการขนส่ง ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการนำเข้าสินค้า และค่าขาดกำไร ซึ่งเป็นความเสียหายที่เป็นผลมาจากความเสียหายของสินค้าด้วย เมื่อสินค้ามีน้ำหนัก สี่หมื่น กิโลกรัม ซึ่งหากคิดจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ตามพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเล พอศอสองห้าสามสี่ มาตรา ห้าสิบแปด วรรคหนึ่ง จะเป็นเงิน หนึ่งล้านสองแสน บาท แต่เมื่อจำนวนค่าเสียหายที่เรียกร้องมาน้อยกว่าจำนวนเงินที่จำกัดความรับผิด บริษัทซิงไลน์จำกัด จึงต้องรับผิดต่อบริษัทโคโคไทยจำกัด ตามจำนวนที่เรียกร้องมา เป็นเงิน เก้าแสนสองหมื่น บาท